ทดสอบปรีรุ่นรากหญ้านะครับ โมใส่ power ข้างในนะครับ แล้วก็ต่อดอกลำโพง 6 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ ผมอย่างละ 2 ดอกแล้วก็แหลมอีก 1 ดอกนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมขับลำโพง 6 ดอกนะครับ ปรีตัวเดียวนะครับ ผมเอาไปต่อดอกลำโพงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหา power เพิ่มแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เอาไปอัดโชว์อัดแข่งกับใครนะครับ ผมเน้นฟังเพราะๆอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ในห้องอยู่ที่ทำงานนะครับ ความดังพอประมาณนะครับ โหลดที่ 2 โอห์มต่อ Channel นะครับผม ใช้แค่แบตมอไซค์ลูกเดียวนะครับ ผมเปิดมาทั้งวันแล้วนะครับ แบตลูกนี้ลูกเดียวนะ ตอนนี้ไฟยังอยู่ประมาณ 12 อยู่นะครับ ตอนที่เปิดอยู่ 12.8 ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 12 ต้นๆแล้วนะครับ ก็เปิดมาทั้งวันแล้ว โอเคนะครับจะประมาณนี้นะ ปรียังไม่ได้โมเพิ่ม power นะ อยู่ราคา 1,990 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่จะโมเพิ่ม power แบบนี้นะครับ แจ้งเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ